สี่โรคร้ายมีอาการไอ ร่วมด้วย แก้ไขช้าอันตราย มีโรคอะไรบ้างอาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครอยากลดน้ำหนักนะครับ พิมพ์น้ำหนักส่วนสูงของท่านไว้ที่คอมเมนต์นะครับ และกดติดตามนะครับ อาจารย์จะได้ให้ติดตามท่านกลับได้นะครับ ถ้าไม่ได้กดติดตามไม่เจอกันนะครับ หัวล้านก็ปรึกษาได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับคือหอบหืดนะครับ คือเวลาเราพอเวลาหอบแล้วนะครับจะมีการไอครับ ไอแล้วจะมีเสียงดังวีดวีดวีดเนื่องจากหลอดหลอดลมมันตีบนะครับ หลอดที่สองนะครับนั่นคือโรคกรดไหลย้อนนะครับ เวลาไอนะครับนะครับ มีอาการร่วมนะครับก็คือแสบนะครับบริเวณหน้าอกนะครับ แล้วก็บริเวณหลอดลมนะครับสามโรคหัวใจวายนะครับ เวลา ไอนะครับ มันจะมีเลือดปนออกมานะครับ สี่ปอดติดเชื้อนะครับ จะมีอาการไอแล้วก็มีเสมหะนะครับระคายคอ เป็นแล้วรีบไปหาหมอนะครับ ช่วยกันแชร์